เพชรพารวยสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผม ที่มาตามแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์ไก่กันเนาะพี่น้องเนาะ วันจันทร์ที่28เมษายน2568อันนี้มือวันศุกร์นะพี่น้อง มือวันศุกร์เรียกบนมันออก741ล่างก็คือ57ของอาจารย์ไก่บ่เขานะพี่น้องเด้อ หลุด9กับ2บ่มีเด้อพี่น้องเด้อหลุดบ่เขา มีของเก่าให้เบิ่งพร้อมบ่เขาก็คือบ่เขา หลุด เอามาตามกันต่อพี่น้องแก่มือใหม่ แก่มือใหม่มือแรกเลย วันจันทร์28เมษา68ลาวพัฒนา วิ่งลูดบนล่าง7 7กับ8 7กับ8เพิ่นเน้นในที่7ได้อพี่น้องเด้อ เด่น7รอง8บนล่าง 71 72 73 หลุดลงไปยังพี่น้อง 74นี่ 79นี่คือหลัก7 8 8 1 8 2 8 3 8 4 เก้าคู่บนล่างไปกลับ มีเลข3ตัวอยู่2คู่1 7 2 3 8 4เลข3ตัว2คู่ ส่วนตัวเน้นเพิ่นเน้นในสองคู่เด้อพี่น้อง เน้น72กับ84ตัวกันตัวร่องก็จะเริ่มนะพี่น้องเลย ตัวกันตัวร่องก็มาดีมาดูเด้ บ่ได้เข้าตัวเพิ่นเน้นให้เด้ เพิ่นก็เน้นในแค่สองคู่สองหางหนึ่ง เอามื้อแลงนี่ก็ขอให้เข้า พี่น้องแคปหน้าจอได้ลาวพัฒนาของอาจารย์ไก่ วันจันทร์ที่28เมษายนนี่ ส่วนเลขวิ่งนี่ให้7กับ8เน้นที่7ร่อง8ส่วนจับคู่ก็แค่2หลักเนาะพี่น้องหลัก7กับหลัก8ส่วนหลัก7ก็คือ71 72 73 74 79นะ หลัก8ก็คือ81 82 83 84บนล่างไปกลับ เลข3ตัวมัน172แล้วก็384ตัวเน้นก็คือเน้น72กับ84แล้วพี่น้องเด้อ เอา พี่น้องมักหลัก7หรือมักหลัก8ก็เอาไปพิจารณาไป ขอบคุณอาจารย์ไก่หลายๆคอยพี่น้อง เอามันหมานกันมาแรงเฮงๆสู้ผู้สู้คน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพชรพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม